เรื่องของการแก้ไฟทอปธอร่า จริงๆเนี่ยนะครับเราลงพื้นที่มา 20 ปี
มันไม่คมใช่
นะครับในประเทศนี้ 20 ปีต่างประเทศเนี่ยนะครับไปมาแล้ว 5 รอบโลกเห็นการเกษตรต่างประเทศเห็นการใช้ปุ๋ยต่างประเทศเห็นการผลิตปุ๋ยต่างประเทศ นะวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการแก้ไฟท็อปนะครับก็คือมันจะมี 4 ขั้นตอน นะขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับคือเราจะต้องขุดนะครับขุดราก นะเขาเรียกว่าขูดรากถอนโคนนี่นะครับเพราะนั้นนี่ก็คือเราจะต้องขูดเอาตัวหนองนะครับไฟท็อปนี่ก็คือเป็นเชื้อราชนิดที่เรียกว่าเป็นมะเร็ง นะครับเพราะทำให้ต้นทุเรียนนี้ตายทั้งสวนเลยนะครับเพราะว่าท็อปมันอยู่ข้างในนี่มันซึมนี่นะนี่คือตรงนี้ จะเห็นชัดๆนะครับคราวนี้เวลาเราขูดเสร็จแล้วก็ต้องมาขูดที่รากด้วยเพราะท็อปมันขึ้นจากรากนะครับนี่เห็นไหมฮะมันจะมีสีน้ำตาล ดำๆเนี่ย นี่ก็คือท็อป นะครับนี่ขั้นตอนที่1นะครับการแก้ท็อปนะครับขั้นตอนที่2นะก็คือการให้ความแข็งแรงนะครับกับต้นนะครับตัวนี้เราก็จะฝัง6แผ่น นะครับนี่วิธีฝังนะครับก็คือ แนววงพุ่มนะครับนี่เราก็ดูแนวใบ นะแนวใบลงมานี่แล้วก็เข้ามา1 ใน 3นะครับแล้วก็ขุดทีเดียวนะครับขุดตึกแค่นั้นแหละแล้วงัดเอาปุ๋ยใส่ นะปุ๋ยใส่แล้วก็ฉีดนะครับฉีดตึ๊บ แค่นี้แหละแล้วก็ฝัง
แล้วก็ฝังนะ
นะครับแล้วก็เหยียบเนี่ย
ไม่ให้เป็นแผล
6แผ่นนะครับเราก็จะทำอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าขั้นตอนทำให้ต้นเขาได้รับธาตุอาหารนะครับ6มุมปึ๊บใส่ดูแนวใบนะครับ เป็นขั้นตอนนะครับที่ จะช่วยให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับพอต้นแข็งแรงเนี่ย
ใส่มาเลย ค่ะ
นะเขาก็จะสร้างภูมิต้านทานนะครับในการช่วยกันฆ่าเชื้อราด้วย
สอง
นะถ้าต้นอ่อนแอนี่เหมือนกับคนอ่อนแอเป็นโรคอะไรก็หายยาก
สาม
แต่ถ้าแข็งแรงนี่เป็นโรคอะไรก็หายเร็วนะครับนี่อันนี้ก็คือใส่เข้าไปเพื่อ ปรับสภาพดินด้วยนะครับแล้วก็ฟื้นฟู นะปุ๋ยตัวนี้นะครับก็เป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหาร16ธาตุ โปรตีน18ชนิดนะครับเพราะนั้นก็จะช่วย สร้างความแข็งแรงด้วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับนี่ขั้นตอนที่2นะครับก็คือ การให้ปุ๋ยให้ความแข็งแรงกับต้นนะครับ ง่ายๆไม่ต้องแบ่งไม่ต้องหนักเนาะไม่ต้องมีเคมี ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการฉีดที่ต้น นะครับเราก็จะฉีดไปเลยนะครับในบริเวณที่เรา กรีด นะที่เรา เอาเชื้อราออกนะครับเอานั่นออก นี่ครับเราฉีดนะฉีดแช่เลยนะครับอันนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวเชื้อราไอ้ส่วนที่ตกค้างอยู่ในก็จะออกมาเลยนะครับออกมาเป็นน้ำดำๆนะเหนียวๆเลย นะเอ็กซ์นี่เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งยานะครับเราก็ฉีดเข้าไปนะครับเป็นซุปเปอร์นาโนเพราะนั้นมันก็จะทะลุทะลวงเข้าไปจากแนวที่เราขูด นะครับขูดท็อปออกมาก็จะทะลุเข้าไปเลยนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่4ในการแก้ปัญหาไฟทอปธอร่านะครับอันนี้คือปุ๋ยแผ่นนะครับ2แผ่น นะเราใช้น้ำที่เป็นน้ำที่ผสมระหว่างปุ๋ยน้ำ นะครับกับน้ำในถังนะใส่เข้าไป นะครับอันนี้เราก็จะสมานแผลนะครับก็คือ เนี่ยเราก็จะค่อยๆลาดนะครับ บริเวณลำต้นเนี่ยนะที่เดี๋ยวท็อปมันจะออกมาเลยนะครับเนี่ย ไล่จากข้างบนนะข้างล่างแล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ใช้เนี่ยตัวนี้ นี่เรียกว่าสมานแผล นะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาแผลออกเนี่ย เหมือนกับเวลาที่คนเป็น
จ่ายก็แล้วต้องเม็ดเนี่ย
เบาหวานเนี่ย เป็นแผลเป็นหนองเนี่ยเอาออกก่อนแล้วก็ใส่ยาเข้าไปนี่สมานแผล
เม็ดนั่นแหละเม็ดนั่นเม็ดนั่นแหละเราจ่ายตรงแผ่น
นะพอสมานเสร็จปุ๊บนะครับ
จ่ายตัวแผ่น
เราก็ ให้วงพุ่มอีกรอบนึงเนี่ย นะให้เขากินเลย
แรงใส่
นะกินเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยแค่นี้นะครับ เราจะฝังแผ่นเนี่ย2 เดือนครั้ง ฉีดนี่ทุก10 วัน นะครับ นี่ก็คือวิธีการในการแก้ท็อปเทอร่านะครับ ซึ่งแก้มาแล้วทั่วประเทศ 20 ปี นะครับ เพราะนั้นเป็นสารอินทรีย์สกัดเป็นปุ๋ยชนิดเดียวนะครับ ที่แก้ปัญหาไฟท็อปเทอร่าได้จริง
เริ่มต้นของสารอินทรีย์สกัด S-Class องค์การนาซา ได้ส่งนักบินอวกาศไปประจำการยังสถานีอวกาศจะต้องอยู่ประจำการหลายสัปดาห์ จึงจำเป็นที่จะต้องทำอาหารสำเร็จรูปที่มีธาตุอาหารครบถ้วนให้กับนักบินอวกาศอย่างเพียงพอ คนที่อยู่บนสถานีอวกาศไม่สามารถที่จะทานอาหารเหมือนกับคนที่อยู่บนพื้นโลก ทั้งนี้รูปแบบอาหารจึงมีสารอาหารที่มีความเข้มข้นสูง จากอาหารให้กับนักบินอวกาศ ได้พัฒนามาเป็นอาหารให้กับพืช